Eyes the Horror ดูเหมือนว่าตึกนี้จะถูกทิ้งร้าง เอกสารที่ฉันพบในคฤหาสน์นั้นไม่ได้บอกอะไรมากเลย แต่ที่เนี่ยเป็นฐานบันเทิงจิต เป็นโรงพยาบาลที่นี่ที่ไมค์เคยเข้า หวังว่าฉันจะรู้อะไรเพิ่มเติมในนี้และเอาอะไรออกไป สักนิดหนึ่ง เพราะเอาตังเติมสกินไปหมดแล้ว ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ รอแป๊บหนึ่ง เอาละ โรงพยาบาลนะครับ เป็นยังไงบ้าง ที่แห่งนี้มัน อ้าว ยังไม่สามารถออกไปได้ต้องหาถุงเงินเพิ่มเติม มาตรงนี้เป็นทางออกนะครับ ขวดน้ำสีเขียวน่าสงสัยนะ เอ่อ ก็ข้อคิดที่ได้นะครับ เอ่อ อย่า อย่าดื่มกินนะฮะ สิ่งที่มันขวดเขียวนะฮะ ขวดเขียว ได้ดวงตามันอันหนึ่ง มึนไหมฮะ ผมนี่อ้วกแตกไปหลายรอบแล้วฮะ ทุกคน ใจเย็น อันนี้ขวดสีแดง อุ๊ย ได้น้ำยาล่องหน เฮ้ย มันเป็นอะไรที่ Amazing Horror มากครับ ทุกคน โอ้ ภาพเอ็กซเรย์เต็มเลยทุกคน มัน มันหลอนอยู่เหมือนกันนะ โอเค ถ้าหันหน้าจอไวเกินก็ขอโทษด้วยนะครับ เปิดเพลงดีกว่า อืม เพลงก็มีสไตล์อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทุกคน กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แดงๆนะครับ เท่ากับได้ลูกตานะฮะ รู้ไหม แต่ก่อนผมเห็นไอ้ขวดแดงๆเนี่ยมันเหมือนแบบนินจา เออ แบบหัวแล้วก็แบบผ้าโพกหัวอยู่ด้านหลัง มันเหมือนน้ำยาตรงไหนก็ไม่รู้ พอดูไปเออ มันก็คือน้ำยาแหละ เหมือนการผสมน้ำยาที่ต่างออกไปจะให้ผลที่ต่างกันนะฮะ อย่างเช่น เอ่อ เขียวๆเมื่อกี้ อ่า จะได้ถุงเงินนะฮะ ส่วนถ้าเขียวแดงก็น่าจะเป็นล่องหนนะครับ ถ้าแดงเขียวก็น่าจะเป็นวิ่งไวมั้งใช่ไหม แต่สูตรมันจะสลับกันไปแต่ละเกมนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ ก็อุ้ยมาแล้ว ทุกคนก็พยายาม เอ่อ ดูสัญลักษณ์บนผนังเอาไว้แบบนี้นะฮะ ดูเอาไว้ว่ามันสื่อถึงอะไรบ้างนะครับ บางทีอาจจะเป็นเครื่องหมายปีศาจก็ได้นะฮะ ตอนนี้ทำไมเหมือนไอ้ตัวนี้จะแบบมีเสียงที่เบากว่าไอ้กระสือนะ น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นผีแบบโบราณด้วยก็ได้นะครับ เสียงมันก็ค่อนข้างที่จะเบาใช้ได้เลยนะฮะ ว่าไงชาลี ว่าไง ไม่เห็นนะสิ หายตัวห้าสิบวิ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะฮะ เห็นไหม เขียวแดงก็ล่องหน ก็พูดไปแล้วนี่หว่า จะพูดใหม่ทำไมเนี่ย เอ่อ ไม่มีอะไรในลิ้นชักนะครับ ได้ดวงตามาอันหนึ่ง น้ำยาทุกอันนะคุ้มอยู่แต่ละสถานการณ์นะครับ ก็ถ้าแบบเล่นแบบโหมดยากๆก็น่าจะต้องใช้วิ่งไวไปก่อนนะฮะ วิ่งไวสามารถทับกับการแบบหายตัวได้นะฮะ ก็คือแบบกินน้ำยาทำให้วิ่งไวก่อน แล้วก็ค่อยมากินน้ำยาทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ล่องหนนะฮะ มันจะช่วยทำให้เราวิ่งไวด้วยล่องหนด้วยนะครับ ก็มันเหมือนจะโกงหน่อยนะ แต่ก็ไม่โกงนะ <laughs> อะไรคือโกงแต่ไม่โกงเนี่ย กลัว เก็บมาดีกว่านะครับ ตรงนี้มันไม่น่าเห็นหรอกใช่ไหม ที่อ้อนที่แอบชั้นดี โอเค มันขึ้นไปชั้นบนแล้ว ผมไม่รู้ฮะ <laughs> เพราะว่าเห็นกระไดก็น่าจะขึ้นชั้นบนแหละ ไม่น่าลงชั้นล่าง ถ้าลงมันก็ต้องแบบลงแบบปิ้ว เออ กินน้ำยาเขียวกันนะฮะ เก็บลูกตานะฮะ ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ถ้าน้ำยาหมดก็ ก็คือหมดสถานะที่ผสมกันนะฮะ เหมือนมันจะลงมาชั้นล่างแล้ว แล้วก็ซีเคร็ตขึ้น ตอนนี้ได้เก้าอันแล้วฮะ เราจะเล่นโหมดยากกันไหมใน ด่านนี้ ผมบอกเลยไม่พลาดแน่นอน เพราะว่าผีมันกระจอกเกินไปไง ที่อาบน้ำอะ มีสบู่ตกปะ <laughs> มีสบู่ตกปะ คงไม่มีนะ ใครคงไม่อยากทำสบู่ตกหรอก ก็ตรงนี้ไม่มีอะไร เข้ามาทางนี้ดีกว่านะครับ ว้าว ที่เก็บศพ แล้วก็ โอ้โห เลิก เลิกเลย เสียงโคตรดังใจเย็น อ๋อ แล้วจะปิดจะเปิดทำไม โอ้โห เสียงดัง เกินไป คือแบบ ทำไม ทำไมเสียงเปิดศพโคตรดังเลยอะ โอเค แล้วก็ โอ้โห มีสามสี่อัน กันเสียงไว้แล้วกันนะฮะ ปิดกั้นหูไว้แล้วกัน เสียงเปิดประตูโคตรดังหวัดดี แน่จริงก็โผล่มา เออ เหมือนกลัว ที่จริงก็กลัวแหละ ตอนนี้พร้อมกดวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่ะ อันนี้ทางขึ้นใช่ไหม มันน่าจะ ไม่อยู่มั้ง อยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้ <laughs> คือแบบไปเถอะไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ ขึ้นเตือนว่าวิ่งเองแหละ พี่พูดติดขัดพี่กลัวหรือเปล่า ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัว แล้วพี่รอกดวิ่งทำไมเนี่ยฮะ ก็แค่แบบเออเตรียมพร้อมสถานการณ์ฉุกเฉินนะ เออเข้าประตูวาร์ป อ่ะแล้วโผล่ตรงไหนจะรู้ไหมเนี่ย เออชั้น ชั้นล่างแหละ เออชั้นล่างแหละ มันน่าจะอยู่ชั้นล่างแหละ ไม่น่าจะใช่ชั้นบนหรอก ใช่ไหม มันคงไม่ดักหรอกมั้ง ขึ้นไปดีกว่านะครับ มันคงจะอยู่ชั้นล่างนั่นแหละ เออ ใช่ไหม ไฟกระพริบอย่างนี้มันอยู่ชั้นบนแน่นอน หรือมันอาจจะแบบเข้าประตูวาร์ปก็ได้ เออ เข้าประตูวาร์ป เออ มาเป็นตัวเลย เอ้ย วิ่งดิ รออะไรเล่า <laughs> มึงจะเดินทำไมล่ะมึงวิ่งดิเฮ้ย โอ้โหโคตร คือแบบ เฮ้ยมันเข้าประตูวาร์ปแต่มาเป็นตัวเลย ใจเย็น มา เราจะไม่ตื่นเต้น เราจะไม่ลิ้นพัน และเราก็จะผ่านมันไปได้หนูตายหวัดดีรัฐทุย เฮ้ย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  ขึ้นชื่อว่าวิ่ง ไม่มีวิ่งนะจ๊ะห้องนี้มีแต่น้ำยาเขียวเต็มไปหมดเลย มาทำไมก็ไม่รู้ ถ้าเอาแบบเขียวผสมเขียวแล้วก็เอาเขียวผสมอีกทีก็น่าจะแบบเป็นน้ำยาปฏิชีวนะนะฮะ ระเบิดที่นี่บึ้มบ้ามแน่นอน แต่ผสมได้แค่สองอย่างเองโอ้ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจคนเล่นทรมานแค่ไหน เออ อันนี้ก็มีเขียวอีกเออ เอาเขียวมาจากไหนเนี่ย นึกว่ามันเป็น มันจะเป็นน้ำอะไรสักอย่าง อืม น้ำอะไรสักอย่างนั่นเหรอ <laughs> อย่าคิดเลยดีกว่าอันนี้เกมผีนะทุกคน สร้างบรรยากาศสร้างบรรยากาศนะฮะ มันไม่ค่อยมี jump scare เหมือนแบบในด่านแรกเนาะในด่านแรกยังมีแบบฟ้าแบบแลบบ้างอันนี้มีแค่แบบผีล้วนๆนะฮะและบรรยากาศหลอนนะฮะ ลมแรงๆแล้วก็มึนหัวดีๆนี่เองนะครับมองเห็นถุงเพื่ออะไรหาทางออกนะครับ ไปสดเลยแล้วกันตอนนี้ เดินไปเลยกัน เดินไป เดินไป เดินไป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  ถึงทางแล้วกดวิ่งเออ เป็นเขาจริงๆฉันแน่ใจเขากลับมาได้ไง ฉันแน่ใจว่าเขาตามอยู่เบื้องหลังแต่เขาอยู่ที่นั่นวิ่งไล่ฉันจนหายใจไม่ออกที่เขาเคยทำไม่เอาอีกแล้วฉันต้องรู้เพิ่มให้ได้ โอเคด่านปกตินะฮะ ไปด่านยากสุดฝันร้ายนะครับ มาดิ ไม่เคยกลัว ไม่เคยวิ่ง <laughs> ไม่เคยพูดติดขัดเลยสักนิดนะฮะ โอ้เหมือนจะไวนิดนึงนะฮะอันนี้เขียวๆเป็นถุงเงินเหมือนเดิมนะฮะ มันจะเปลี่ยนสูตรตอนไหนวะเนี่ย อันนี้เอาแดงก่อน เออมองมืด เขียวโอ้เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไววิ่งไว วิ่งไวเกิน ความเร็วแสงเอาว่ะวิ่งท่าคิริโตะด้วย นารุโตะคิริโตะอะไรของมึง คนละเรื่องแล้วอันนี้สูตรเหมือนเดิมเลยเหรอ มันจะไม่สลับเหรอแต่ก่อนผมจำได้ว่ามันสลับนะ อืม น่าจะต้องสลับแหละแต่ก็ไม่รู้เงื่อนไขของมันนะ วิ่งไวโหเกินไปแล้ว ตอนนี้จะ ควบคุมไม่ค่อยได้ ต้องหาน้ำยาแบบ ที่ทำให้เราหายตัวนะฮะใช้วิชาเฮ้ย มั่น เอาละคือโดนเกมด่าว่ามันห้าวิ่งเข้าใส่ผีก็สมควร เอาละมาอยู่ชั้นบนเราเก็บได้แค่ถุงเดียวเองเหรอใจเย็น จะรีบมาอะไรนักหนานะครับ ผมมาขึ้นชั้นบนได้ก็เพราะว่า เออ ผมรีบนะ ผมรีบ ก็รีบรีบรีบเก็บสิ เฮ้ย เดี๋ยวน้ำยาหายตัวก็หมดหรอก แต่น้ำยานี้สูตรเหมือนเดิมนะฮะ เขียวแดง ถ้าอยากรู้ว่ามันจะหายตัวได้ยังไง ถ้าสูตรมันสลับกันไปมานะฮะ ก็คือถ้ากินเขียวแล้วรู้สึกมึนนะฮะ หรือกินแดงแล้วรู้สึกมึนนะฮะ สีตรงข้ามนั่นแหละ ที่จะช่วยทำให้เราหายตัว นี่คือแบบทริคง่ายๆนะฮะ ก็คือถ้าไม่เข้าใจก็โอเค ไปไปไปวิ่งลงล่างแล้ว ตอนนี้เราวิ่งลงล่างแล้วนะครับทุกคน ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นจริงๆ เออ โอ้ย ไม่เห็น โอ้โห ตาถั่วมาเนี่ย อันนี้ผีโหมดฝันร้ายวะเนี่ย โอ้โห รู้โหมดธรรมดา นะฮะ เป็นโหมดธรรมดาไป โอ้ ไม่เห็นกลัวเลย <laughs> เสียงสั่นนะเนี่ย จะร้องไห้แล้ว <laughs> คือแบบเมื่อไหร่จะแบบผ่านสักที ตอนนี้เก็บได้สิบเจ็ดเองเหรอ ทำไมวะ แล้วเสียงประตูมันก็ดังอะไรขนาดนั้น บ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่คือผมเล่นแล้วผมอัดเสียงสุดเลยนะ คือแบบหูแทบแตกนะฮะ เปิดประตูเมื่อกี้ ตอนนี้เก็บได้สิบเจ็ดอันเองเหรอ ทำไมมันเก็บได้น้อยจังอ่ะ ผม ผมก็เก็บมันหมดแล้วนะ หรือว่าอะไร ทำไมมันมีน้อย หรือว่ายังค้นหาไม่ทั่วนะฮะ เราก็ต้องค้นหาไปก่อนแล้วก็เก็บถุงนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ช่วยกดกดไลค์นะฮะ กดแชร์นะ กดติดตามด้วยนะฮะทุกคน ผมพูดฮะทำไมเนี่ย ตอนนี้เก็บได้ยี่สิบอันแล้ว ผมเหมือนผมจะเก่งกว่าไอ้ผีตัวนี้ซะแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะขอเล่นครั้งนี้ครั้งเดียวพอนะฮะ อ้าว แล้วมึงจะมาชั้นล่างทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ย เอ้ย เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยครบนะ ถุงเงินอะเหมือนว่ามันจะจำกัดแค่ยี่สิบสอง ทำไมอะ อืม ทำไมไม่รู้นะฮะ มาละ ต้องแอบตรงนี้ จะรอดหรือเปล่า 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 เหมือนจะรอดนะ เหมือนจะรอดจริงๆ โอเค ไม่รอดนะครับ ไม่รอด ไม่รอดได้ไงวะ ขอเก็บ เอ่อ ไอ้นี่พวกนี้ให้ครบก่อนนะฮะ อันแรกอ่านไปตอน ตอนเล่นเกมนะครับ เพราะฉะนั้น สถานที่นี้ให้ความรู้สึกเดียวกันเลย ฉันว่ามาถูกทางแล้วล่ะ รู้สึกอึดอัดมาก แทบรู้สึกถึงอันตรายร้ายๆนะครับ มีสมุดบันทึกนามเอมิลี่นะครับ สมบันทึกหรอ ผู้เขียนเป็นเด็กอ่อนประสบการณ์ มีชื่อได้ว่าเอมิลี่ สถานีนี้ส่งเสียงเรียกฉันนะครับ มันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันนะฮะเป็นเพราะคำสาปหรือเปล่า มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะฮะ เอมิลี่เขียนไว้ว่าพ่อของเธอเดินทางออกไปนะฮะ คงจะเป็นชายคนนั้นในภาพแน่ๆนะ คุณไม้นะฮะ มันเจ็บปวดเพียงแค่เดินผ่านทางนี้นะครับ ฉันไม่ควรมาที่นี่ เจ็บปวดไปทั่วร่างกายนะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ยนะฮะ ทำไมมันพยายามหยุดฉันนะฮะ ดอมิลี่เขียนเกี่ยวกับรูปภาพหน้าต่อไปในบันทึก พ่อบอกว่ามีวิธีการทำให้ทุกอย่างโอเคอีกครั้ง ฉันดีใจที่เขาบอกให้ฉันรูปซ่อนรูปภาพให้ดีนะฮะ ฉันว่ามันเป็นภาพเดียวกับที่ฉันเจอนะฮะ รูปภาพฉันคิดว่าเธอหมายถึงรูปที่ฉันเจอก่อนหน้านี้ ฉันก้าวเข้าสู่บางสิ่งที่ไม่ควรสัมผัส และตอนนี้ฉันก็ต้องตามมันเช่นกัน เธอเขียนว่าพ่อของเธอต้องการใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายเนี่ยที่บ้านนะฮะ ในตอนท้ายเธอเขียนค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับการซ่อนรูปภาพนะฮะ พ่อบอกว่าเขาต้องการกลับบ้านไปที่ห้องพิเศษของเขาที่ชั้นล่างนะฮะ เขาบอกว่าเขาจะไม่ไปที่นั่นอีก เรานะฮะ เราจะไม่ไปที่นั่นอีกนะครับ เธอเขียนถึงชิงช้า เชือกนั่นพ่อกำลังสร้างอะไรสักอย่างที่ชั้นล่าง ฉันสงสัยว่านั่นเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับครอบครัวเราหรือเปล่านะครับ ฉันเห็นเขากัดเชือก อืม เอมิลี่ที่น่าสงสาร แต่ฉันต้องไปต่อ เด็กที่น่าสงสาร เธอหลงลืมไปจนหมด ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ฉันต้องรู้เพิ่ม แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะเจออะไรใหม่ที่นี่ อ่า ชาลี เป็นเขาจริงๆ ฉันแน่ใจเขากลับมาได้อย่างไร แน่ใจแล้วนะว่าเขาอ่ะอยู่ตามอยู่ข้างหลังฉัน แต่เขาอยู่ที่นั่น วิ่งไล่ฉันจนหายใจไม่ออก เหมือนที่เขาเคยทำ ไม่เอาอีกแล้ว ต้องรู้เพิ่มให้ได้ เขาวนเวียนอยู่ที่นี่ หรือเขาวนเวียนอยู่กับฉันกันแน่ โอ้ no ศพในถุง ฉันคงจะเผลอเข้าไปในโรงเก็บศพ ขอให้พวกที่ตายแล้วอย่าฟื้นขึ้นมานะ ตู้เก็บศพ ฉันจะไม่เปิดมันแน่ จ้างให้ก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก เพราะเสียงมันดังมากเลยเนี่ย ฮะ กลิ่นอะไรเนี่ย เหมือนกลิ่นของความตาย กลิ่นนี้มาจากไหน ทำไมไม่มีใครดูแลเลย ซากหนูตาย หนูพวกนี้ทำให้ฉันตกใจหมด อย่างน้อยมันก็คงเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ฆ่าฉันแล้วมั้ง รัฐถวยครับ กองเศษเก่าๆดูคุ้นๆ ฉันว่าฉันเคยเจอมันที่ไหนมาก่อนแล้วนะ แล้วเพลงนี้โคตรมีสไตล์อะ ภาพเอ็กซเรย์ ภาพพวกนี้ดูเหมือนกันหมด สาบานได้ว่าเหมือนกับที่ฉันมี วัด อะไร เหมือนกับที่อาบน้ำน่าจะใช้สำหรับคนไข้ แต่มันสกปรกไปหมด ไม่มีใครมาที่นี่เป็นปีแล้วนะฮะ อุปกรณ์ผ่าตัดขึ้นสนิม ทำไมมันดูเป็นเครื่องทรมาน ที่นี่ไม่ใช่ที่รักษาคนแน่ ละ ตาผ้ามัวไม่นะ ฉันกลายเป็นคนตาบอดเลยเนี่ย มองอะไรแทบไม่เห็นเลย ยาแก้วิงเวียนเออรสชาติแย่มาก และทำให้ฉันรู้สึกเวียนหัว แต่ตอนนี้แม่ยังไม่ให้นอน <laughs> ยังไม่ใช่เวลาพักผ่อนนะครับทุกคน ย้ำยาล่องหน ว้าว ฉันมองไม่เห็นตัวเองเลย สงสัยมันทำให้คนดื่มเนี่ยล่องหนนะเนี่ย ขอให้พวก monster ไม่เห็นฉันเหมือนกันนะ ว่าลอยละ น้ำยาการมองเห็น ฉันเริ่มจะเข้าใจมากขึ้นแล้ว สิ่งมีชีวิตนั้นมาส่งพลังงานบางอย่างมาหาฉันระหว่างเรา ฉันสามารถใช้มันได้นะฮะ น้ำยาเร่งความเร็ว ฉันรู้สึกมีพลัง ฉันวิ่งได้เป็นวันๆหยุดไม่ได้แล้ว อืม น้ำยาอะไรนะ น้ำยาแห่งการมองทะลุ ฉันเห็นถุงเงินทะลุกำแพงได้เลย อยู่ที่เจ้าควรอยู่เด็กน้อย ฉันหวังว่าจะไม่ได้ยินเสียงนั้นอีก ฉันขังไว้เจ้าเพื่อประโยชน์ของเจ้านะ เจ้ามันชั่ว ฉันขอร้อง อ้อนวอนเธออย่าไป เจ้าควรจะขอบคุณไอเด็กเหลือขอ ขอบคุณเหรอ มันเป็นเพราะแกนั่นแหละ ที่ทำให้ฉันไม่ได้เจอเธอ ฉันช่วยไว้คืนนั้นจำไว้ซะ แกปล่อยให้เธอตาย ตรันน่ะ คราวนี้ฉันช่วยเจ้าอีกครั้ง ไม่ เมื่อไหร่จะเลิกยุ่งกับฉันสักที please ได้โปรด เคารพพ่อของเจ้าซะ เพราะฉันตายไปแล้ว แกเป็นแค่เสียงสะท้อน ไอชารี แกมันก็แค่ไอภาพลวงตา ที่ฉันเห็นแทบไม่ได้ด้วยซ้ำนะ โหมดยากก็แค่แบบประจำสแกนโบตัว แล้วก็เสียงเพลงอะไรที่ไม่รู้ และนี่คือทั้งหมดของโรงพยาบาลและก็ผีชารีตัวนี้นะครับทุกคน ก็สำหรับ part หน้าก็ <laughs> น่าจะเป็นหมานะฮะ หมาตัวสุดท้ายกับโรงเรียนนะครับ แม่มดก็ไม่น่าจะเล่นนะ ถึงจะเป็นตัวใหม่ก็ตาม ผมว่าเอาแค่นี้พอแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปทั้งสามตัวนี้ทีหลังนะฮะสามตัวเลยนะฮะทุกคนก็ขอบคุณนะทุกคนที่รับชม